เอ่อสิบพัน อ่าแม่ตุ้ย แม่ตุ้ยสิบพันเนาะเออ มาเอาเป็นบุญกุศลครอบครัว อ่าเชิญทุกคน เออ เนาะ ต่อไปครอบครัว ครอบครัว ลูกสาว เออ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำเด้อครับ พ้อกันเนี่ยเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อไอ้สิลงทำบุญพี่น้องเนาะ เห็นใส่ผ้าขาวม้าสิ มีอย่างเดียวพี่น้อง ก็คือแบบว่าสิลงทำบุญเนาะ ตอนนี้ก็ถ่ายน้องชายอยู่ ลามอดพี่น้อง ตากล้องถ่ายตากล้องอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไอ้เก็บเบิ่งบรรยากาศอยู่ในวัดเนาะ ว่าสิมีไอ้ ไอ้คนลงใส่บาตรหลายบ่เนาะ ผู้สาวลาวสิลงใส่บาตรหลายบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่วัดนำกันพี่น้อง ไปไปกันเลยเนาะ ไปพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิเดินทางไอ้ลงวัดเนาะกับสุดหล่อนี่ ลามอด เป็นคนนี่ คนเก่าคนเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ น่าจะบ่ได้ไปไสเนาะ มื้อนี้ฝนก็ตกเกือบทุกมื้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ อยู่ในวัดพี่น้อง อันนี้ฮอดทางลงวัดแล้วนี่ เออ บุญใน ยายข้าวประดับดินมันก็เป็นแบบว่าประเพณีของแบบชาวพุทธเนาะ บ่ว่าสิเป็นคนลาวแล้วก็คนอีสานพี่น้อง คนไทยเนาะ คนอีสานก็สิแบบจัดขึ้นแบบทุกปีเนาะ แบบว่า บรรยากาศ ฮอดวัดแล้วพี่น้อง โอ้ คนหลายเว้ย ลงไปโลดนี่ อ๋อ คนลงมาหลายเลยพี่น้อง โอ้ คนหลายเลยพี่น้อง คนบักหลายเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันแบบว่าวันพระแล้วก็ตรงกับวันที่แบบว่าย้ายข้าวพี่น้อง เด็กน้อยก็ค่อนข้างที่จะหลายเนาะ ที่เขาลงมาแบบ มาญาดเอาสิ่งของนะพี่น้อง คำว่าย้ายข้าวภาคอีสานก็อาจจะเข้าใจเนาะ เพราะว่าลาวกับอีสานแบบว่า ก็คล้ายๆกันพี่น้อง ประเพณีประเพณีเนาะ มื้อนี้เฮาก็ สิให้แบบว่า เด็กน้อยไปถ่ายคลิปให้พี่น้อง เพราะว่ามันก็ ใกล้ได้เวลาแล้วพี่น้อง ได้เวลาที่แบบทางพระทางไอ้ครูบาอาจารย์หรือว่าเฒ่าแก่นายโฮมเพิ่นก็สิได้ทำพิธีแหละเนาะ เฮาก็สิบ่ได้ไปเลาะถ่ายเองพี่น้อง เฮาสิให้เด็กน้อยไปเลาะถ่ายให้ บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด
ตาติยปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ใช่ ไหน
ตาติยปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มาเลย อืม
ปรมังสุขา นิพพานะปัจจโยโหตุ บาดนี้พวกน้อยทั้งหลาย ทั้งชายน้อยใหญ่ อันได้เอาเขามาใส่บาตร ขาวกันดังดอกบัว ย่อใส่หัวทางคอ ขอบูชาพระพุทธ อาจะลืมเด้อเออเงินเอาใส่ถุงพายเด้อ เออเอาปอดถุงพายเพิ่มเงินเนาะ เออปอดถุงพาย อ่าเพราะว่าที่ใส่คนกันกับขนมกับเขามันสิเปื้อนเปื้อนเนาะเออพอครูบาอาจารย์ฉันเข่าในบาตร เออฉันเข่าในบาตรอ่าเพื่อความเป็น อ่าระเบียบเรียบร้อย เออ ทางเนาะเออถ้าบูชา ท่านขอให้เป็นบุญกุศลในครอบครัว อ่าไปแก้มันนี้กันเนาะเออ มีแต่ความสุขกายสบายใจอยู่ดีแน่เนาะ
ฮะ
เอ่อขอ เอ่อให้มี
อะไร
เอ่อสิ่งพัก
อ๋อ
เอ่อในตู้ ในตู้ที่พักเนาะเออจากเข้ามาเนาะเอาเป็นบุญกุศลครอบครัว อ่า เชิญทุก เอ่อ เนาะ ครอบครัว ครอบครัวลูกสาว ครอบครัวลูกสาว ไปยายได้เด้อ ไปยายห่อข้าวได้เด้อ บาดนี้เด้อ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาได้ยายข้าวพี่น้องเนาะ แล้วก็เด็กน้อยก็สิมาญาดเอาพี่น้อง มาญาดไปให้เป็ดให้ไก่ อันนี้คือตากล้องเฮาพี่น้อง โอ้ย ตากล้องก็เฮ็ดไอ้คลิปเฮาสั่นดะดัดดะแดดพี่น้อง อาจจะลายตาแหน่เนาะ ต้องขออภัยนำพี่น้องเนาะ ตอนนี้คนกำลังแบบ สิขึ้นไปแล้วพี่น้องเนาะ ต่างคนก็ต่างไปเวียกไปงานแล้วบาดนี้ เพราะว่าแล้วแหละพี่น้อง ทำบุญใส่บาตรทำบุญแล้วแล้วก็สิ โอ้ ผู้สาวส่ำน้อยก็สู้กล้องขนาด เขาก็สิได้ขึ้นไปแยกย้ายกันพี่น้อง บางคนก็ไปฮ่ำไปเฮียนเนาะ สำหรับไอ้เด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็ไปเวียกไปงาน ก็แล้วแต่คนสิไป เพราะว่าต่างคนก็มีเวียกมีงานเนาะ ก็สิได้แยกย้ายกัน รู้สึกว่ามื้อนี้คนค่อนข้างที่จะหนาแน่นเนาะ เพราะว่าเป็นคือเฮาเว้าแหละ มันตรงกับไอ้วันไอ้ ยายข้าวกับไอ้ อันน่ะพี่น้องกับวันพระเนาะ คนก็ลงมาทำบุญทำหยังตามไอ้ประเพณีเฮาหั้นแหละเนาะ ศาสนาพุทธพี่น้อง ตอนนี้คนก็เริ่มที่จะทยอยขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ คนหลายคักเนาะ บ่เคยแบบว่าเห็นคนหลายจักเทื่อพี่น้อง ปกติคนสิบ่หลายปานนี้เนาะ อันนี้คน โอ้ หลายอีหลีพี่น้อง เฮาก็สิได้ขึ้นได้พี่น้อง เฮาก็สิเมือหาไอ้ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังให้อั่น งัวก่อนพี่น้องเอ้ย
ลืมเอารถไถลงมาใส่เอาบ่อย
ก็บ่บอกเนาะ อยู่ฝั่งไทยอาจจะคือกันเนาะกับอยู่ฝั่งลาวพี่น้อง ตามไอ้ ภาคอีสานเนาะ เพราะว่าไทยลาวก็ประเพณีก็สิคล้ายๆกันพี่น้อง ยามบุญยามศีลยามหยังก็แล้วแต่เนาะ ก็สิคล้ายๆกันกับไอ้ฝั่งลาว จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิได้ไอ้ปิดคลิปแล้วพี่น้อง เฮาก็สิไปเวียกไปงานเนาะ แต่ละคนก็สิไปเวียกไปงานพี่น้อง ชีวิตคนชนบทประเทศลาวเนาะ วันพระแบบคนค่อนข้างสิจะหลายพี่น้อง ลงมาทำบุญทำหยังเนาะ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามเนาะ ขอบคุณแบบกำลังใจที่ส่งเข้ามา ขอบคุณที่แบบว่ากดไลค์กด ติดตามให้เนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับผม